คือเหมือนแบบ
ครับ
ตั้งคำถามกับเขาว่า เออลองคิดดูว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ล่ะเออ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะจะตั้งคำถามให้เขาให้แบบว่าให้เหมือนว่า คนในชุมชนเราได้คิดว่าเออ เออมันก็ใช่นะเหมือนเราไปสะกิดความคิดเขาแบบเออเออเออทำไมเราต้อง เออทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ที่จริงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่
ครับ
เออแล้วก็ให้เขาไป ติดตามแบบว่าไม่ใช่มองแค่มุมเดียวไม่ใช่ไปติดตามแค่ เออกระแสเดียวอย่างเงี้ยให้เขาไป
อือฮึ
เออดูหลายๆกระแสหลายๆมุมมองของคนอื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ครับทีนี้เราติดตามข่าวสารนะครับข่าวหนึ่งเนี้ยซึ่ง ได้ ติดตามโทรทัศน์อยู่เนาะ
ครับ
ที่ว่า ในช่วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ จะมี การอ่านคำพิพากษา
อือฮึ
นะครับของศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งในทางการเมือง เกี่ยวกับคดีของอดีตนายกเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามอง ข่าวตัวนี้นะครับ ก็ได้มี การชักชวน พี่น้องประชาชนเนี่ยให้เดินทางเข้ามา ในกรุงเทพ แล้วก็บอกว่า ให้พี่น้องประชาชนนำรถเข้ามาเป็นแสนแสนคันนะครับ เพื่อที่ จะเข้ามาปิดถนนปิดสถานที่ราชการต่างๆเราติดตามข่าวตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม ความรู้สึกว่า ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะขนาดนั้นมั้ง
ครับ
<laughs> ก็ ยังไงล่ะ น้องส้มว่าไงอ่ะ อืม
ก็คือแบบ มัน ก็คือมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่า ยังไงก็มันเป็นเรื่องทางกฎหมายนะคะ
แค่ อืม
ครับ
ก็คือถึงเราจะ แม้ว่าเราจะมาปิดสถานที่ราชการหรือว่ามาทำยังไงก็คือหลักกฎหมายก็คือเป็นหลักกฎหมายก็ต้องพิพากษาไปตาม
กฎหมาย กฎหมายใช่ครับ ก็ว่าตามตัวบทกฎหมาย
ตัวประมวลกฎหมายตามเออคุณผิดคุณก็ผิด
ครับ
นะฮะ
ครับ
คุณถูกคุณก็ถูกเพราะว่ากฎหมายเขาได้กำหนดไว้แล้ว
ก็คือ อ่า
ไม่ใช่เราจะไปเปลี่ยนแปลงแบบคุณเอารถมาขวางถนนคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประมวลกฎหมายและกฎหมายตัวแม่บท
ก็คือ อืม ใช่ ก็
ครับ
กฎหมายตัวไหนได้เลย
คือคนคนนั้นเขาฝ่าฝืนกฎหมายที่มีไว้หรือเปล่า
ครับ
ก็คือว่าไปตามผิดตามถูกตามกฎหมาย ไม่ได้ว่าไปตามคนเยอะ
ใช่ เพราะว่า
ครับ
ถึงทำอย่างนั้นได้ มันก็คำพิพากษา มันก็คือมันต้องมี ทั้งพยานหลักฐานที่เขาไปหามาจนนั่นนี่แล้วล่ะค่ะเขาถึง
ใช่ครับ
ครับผม
มีคำพิพากษาอย่างนั้นออกมานะคะ
สาวออกมาใช่ครับ
ก็หมายความว่า ถึงอย่างไรเสียนะครับ ก็อยากให้สังคมของเรานะครับได้ใช้วิจารณญาณเห็นไหมครับ คือการเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนี่ คนเรือนแสนเรือนล้านนี่ถามว่า ปัญหาจะเป็นอย่างไรบ้าง แค่ในถนนมีคนแค่100 คน รถก็ติดวินาศสันตโลเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
และถ้าคนเข้ามาเป็นเรือนแสนเรือนล้านนี่ ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในเขตกรุงเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะควบคุม ความเป็นไปต่างๆได้ อันนี้ก็ถือว่าเราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน นะครับ ก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ น้องๆก็มีความเชื่อมั่นนะครับ ว่ากระบวนการยุติธรรม บ้านเรานั้นเชื่อถือได้ ศาลนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ท่านก้าวมาถึงระดับนี้เป็นผู้พิพากษาศาลฎีกานี่ ก็ต้อง มีความ ยุติธรรมอยู่ในจิตวิญญาณนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็หมายความว่า ให้สังคมเรานั้นมีความเชื่อมั่นศาลยุติธรรม ถ้าเราเชื่อมั่นศาลยุติธรรมแล้ว สังคมเราก็ จะมีความสุขนะครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าในเบรกที่2นะครับก็พูดคุยกันมาก็ได้เวลา ที่จะต้องพักเบรกมาเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับพวกเรา3คนนะครับสวัสดีครับผม ครับก็มาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับพวกเราทั้ง3คนนะครับ ในรายการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งในเบรกที่แล้วนะครับพวกเราก็ได้พูดคุยกันถึงประเด็นปัญหาต่างๆนะครับของ บ้านเมืองโดยเฉพาะ สภาพการที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆนั้น ก็จะมองได้ว่านะครับเกิดขึ้นจากพื้นฐานของ ความ ไม่เข้าใจในทางการเมือง หรือว่าในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ในฐานะซึ่ง น้องๆเป็นเยาวชน คนรุ่นใหม่ๆนะครับ ในทัศนะของพวกเรานั้น เราอยากจะเห็น การเมืองเป็นอย่างไร นะครับ ต้องการในทิศทางการเมือง ไปในทิศทางไหนบ้างนะครับ
ก็คือถามว่าอยากเห็นการเมืองไปใน ทิศทางไหน ก็ อยากให้ผู้นำประเทศเนี่ย คือมีความเข้มแข็งมีความ อืม เขาเรียกว่า มี
ภาวะผู้นำหรือเปล่า
ใช่ค่ะมีภาวะทางการเป็นผู้นำที่แบบว่า
ครับผม
ที่เป็นผู้นำจริงๆอะค่ะไม่ใช่แค่แบบ
ครับ
ผู้นำที่ ไม่มีแก่นสารหลักอะไร
ไม่มี power อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออใช่ค่ะแล้วก็เพราะว่าทุกอย่างยังไงก็ ผู้นำประเทศพาไปทางไหน เออผู้ตามพูดอะไรเขาก็คงตามเขาก็ต้องตามผู้นำนะคะแล้วก็
ครับ
อยากให้คนในประเทศนี้ สามัคคีกันไว้ให้มากที่สุดค่ะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็ อยากให้แบบว่า อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่เรื่องของตัวเองให้มองว่าเออสังคมเนี่ย
ครับ
มันเป็นของทุกคนนะคะมันไม่ใช่ว่าของคนกลุ่มนี้ของคนกลุ่มนี้อยากให้มองเป็นการเสียสละบ้างค่ะ
ครับ น้องบอมหน่อยครับ
อืม ก็ เรื่องก็คงจะเน้นเรื่องสามัคคีเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ประมาณเนี้ยครับ
คือความรู้สึกของเราเนี่ยหมายความว่า เราอยากจะให้ทิศทางในทางการเมืองทุกวันนี้
ไปในทิศทางไหน
ทิศทางไหนนะความรู้สึกของตัวเราเอง
อืไปทิศทางไหนเหรอครับ
ครับ
ก็คือ อยากให้ทุกฝ่ายไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
<laughs> ก็คือ ถ้าแบบว่า มัน ไม่อยากให้แตกแยกจากกันนะครับก็คือว่า เออโอเคถึงจะมีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแต่ว่าก็คืออะไรที่ดีอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเออเห็นว่าดีก็เออดีไปด้วยไม่ใช่ว่าฝ่ายนี้เห็นว่าดีฝ่ายนี้ก็เออจะรอว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตลอด
ครับ ครับ
ก็คืออยาก
ก็หมายความว่าเรื่องไหนมันดีถ้ามันดีจริงก็ต้องสนับสนุน
ก็ช่วยสนับสนุนใช่ช่วยกันสนับสนุนนะครับ
นะครับ ถ้าเรื่องไหนมันไม่ถูกต้องก็ต้องมีการติชมกัน
ใช่ท้วงติงกันบ้างครับ
ก็เรียกว่าแสวงจุดร่วม
ใช่ครับ
สงวนจุดต่างนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ในความรู้สึกของพวกเราเนี่ยนะครับ เราเห็นว่า ประชาธิปไตยจริงๆนั่นนะครับควรที่จะปลูกฝังกันไหม มันต้องเริ่มอย่างไรบ้าง ที่จะปลูกฝังในความคิด พฤติกรรมทางประชาธิปไตยต่างๆนะครับที่ มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้
ก็มันก็ต้องมีการปลูกฝังอะค่ะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่
ครับ
สมัยประถมอย่างนี้แล้วค่ะตั้งแต่การเลือกหัวหน้าชั้นอย่างเงี้ยก็จะให้แบบ
ใช่ใช่
ครับ
ให้เพื่อนๆในห้องเสนออาจจะมีคนเสนอชื่
ยกมือ อ่า
อเพื่อนเออเราสนิทกับคนนี้นะอะไรเสนอชื่อเพื่อนมาแล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันแบบว่า
ครับ
ยกมือเออเห็นด้วยไหมกับคนนี้
ครับผม
เพื่อนคนนี้ว่าคนนี้นะเออเห็นด้วยก็โอเคคนนี้แหละค่ะ
อืม
เป็นหัวหน้าห้อง
ใช่
ให้แบบว่า มันมีที่จริงมันก็ มีการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ครับ
เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า ตอนอยู่โรงเรียนเราปลูกฝังแบบนี้เด็กได้รับแบบนี้กลับบ้านไป การอบรมสั่งสอนของพ่อแม่
ครับผม
มันเป็นลักษณะยังไง มันก็เป็นอย่างนี้มันต้อง
ครับ
เป็นในลักษณะนี้ด้วยค่ะ
คือน้องบอมเนี่ยนะครับเคย เลือกหัวหน้าชั้นไหมสมัยเรียนประถม
ต้องก็ต้องเลือกทุกปีครับ
เลือกแล้ว
ก็คือเปลี่ยนชั้นเรียนก็ต้องเปลี่ยนตลอด
มีการแจกทอฟฟี่กันไหมครับ
ก็ไม่หรอกครับก็
คนที่ลงสมัครหัวหน้าชั้นมีการแจกทอฟฟี่ไหม
แม้เขาก็ต้องมอง
บอกว่าให้เพื่อนมาเลือกเขาเนี่ยนะครับเคยเจอไหมสมัยเรียนประถม
ไม่หรอก ไม่เจอเขาก็แค่มองว่าเอ้
ครับ
ยคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าห้องเอาเสนอชื่อคนนี้แล้วกันเขาแบบ
ครับ
เขาดูแบบว่าเออดูเป็นผู้นำดูแบบว่าเออดูที่แบบว่าเออจะนำเราได้จะเป็นหัวหน้าที่ดีได้อ่ะเอาคนนี้แล้วกันก็เออเลือกเอาคนนี้แหละอะไรเงี้ยก็คือเราจะมองจุดเด่นของเขาว่าเออ
ครับ ครับผม
เขาแข็งหรือเปล่า
เขามีจุดเด่นในตัวเขาอยู่แล้ว
ใช่เขามี
ครับ
คนที่จะมาเป็นผู้นำเรา
power หรือเปล่า
อันนี้คือเราคิดย้อนหลังนะสมัยเราเรียนอนุบาลนะครับสมัยเราเรียนประถมอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
ว่าคนที่ลงสมัครหัวหน้าชั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการแข่งขันกันอยู่นะครับสองคนสามคนก็มีนะครับ
อือฮึ
บางช่วงชั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้สมัยพี่จำได้นะ เคยมีบางช่วง คนที่ลงสมัครหัวหน้าชั้น ก็ซื้อทอฟฟี่มาแจกเพื่อน
อ๋อ
นะครับบอกว่าช่วยเลือกเขาหน่อยนะเขาจะลงสมัครหัวหน้าชั้นและในทางนี้ถือว่าในความรู้สึกเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มันเป็นแนวทางประชาธิปไตยที่ถูกต้องไหม
มันเป็นการฝังที่ไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
ครับ อ่า
มัน
มันไม่ถูกต้องนะครับ
เคยเจอไหมเคยเจอไหมสมัยเรียนหนังสือ
อืม มีแบบเลือกประธานโรงเรียนอ่ะ
ไม่
เออ
ครับ
ไม่เคยไม่เคย
ก็แบบมีบ้างนิดหน่อย
มีใช่ไหมครับ
ไม่เคย
ประธานโรงเรียนนะเออครับแต่หัวหน้าห้องนี่มันไม่มีไม่เจอครับ
ครับ ครับ